เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องลิขิตสั่งรักโดยคุณนักเขียนชาลีอิสอิสตอนที่สิบเก้านะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่สิบเก้า ความเป็นครอบครัว
ยังเจ็บแผลอยู่หรือเปล่าพลู
นิดหน่อยครับคุณแม่ แต่วันนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ โมเมมาเรียกแม่พี่ว่าแม่ได้ไงอ่ะ
หลี
ภูริมองเจ้าของชื่อที่โดนผู้เป็นแม่เอ็ด เห็นแบบนั้นแล้วอดยิ้มไม่ได้แต่ก็สมควรละพี่ลิชอบแกล้งเขาดีนัก อยู่กันดีๆไม่ได้ก็ต้องเป็นแบบนี้นั่นแหละ ตอนนี้พวกเขาอยู่กันที่บ้านใหญ่ของพี่ลิเนื่องจากโดนโทรตามตัวไม่รู้ว่าเพราะมีเรื่องอะไร แต่ดูท่าแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องด่วนน่าดู ในห้องรับแขกของบ้านมีคุณแม่และพี่นิมิตพี่ชายของพี่ลิที่ตอนนี้กำลังนั่งจิบชาด้วยท่าทีสบายๆซึ่งทุกครั้งที่เขาเจอพี่นิทีไรก็รู้สึกขนลุกทุกที แล้วนี่พ่อไปไหนครับ
มีธุระด่วนนะเพิ่งออกไปก่อนลูกเข้ามาแป๊บเดียวเอง
ว่าแต่ที่พี่นี้เรียกลิกลับบ้าน มีอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นเอกสารการทุจริตทั้งหมด มือเรียวส่งซองเอกสารสีน้ำตาลมาให้ เป็นหลักฐานสำคัญมากความจริงพี่ทำสำเนาแยกเอาไว้แล้วส่งให้ผู้ใหญ่แล้วด้วยล่ะ แต่เผื่อลี่อยากเห็นก่อน พี่นี้ได้มาได้ยังไง ว่าที่คุณแม่หยิบเอกสารที่อยู่ด้านในมาดู กว่าจะได้ข้อมูลพวกนี้มาคงไม่ง่าย ก็เสียไปเยอะอยู่ แต่ถ้ามันแลกกับการจัดการศัตรูอย่างไอได้ พี่ว่าก็คุ้ม เจ้าตัวเอ่ยด้วยสีหน้าหงุดหงิด มันเคยทำให้ลิเสียใจแค่ไหนพี่ยังคงจำได้ดี ในเมื่ออยู่ดีๆไม่ได้ก็ต้องเจออะไรแบบนี้ล่ะ คิดแล้วเสียดาย น่าจะจัดการมันไปตั้งแต่ตอนนั้น จัดการตอนนี้ก็ไม่แย่นะครับ ยิ่งเป็นช่วงที่บินขึ้นสูงแล้วด้วย เวลาตกลงมามันจะได้เจ็บเจียนตาย เด็กพวกนี้เนี่ยนะ ภูริที่นั่งฟังบทสนทนาเหล่านั้นก็ยิ่งรู้สึกขนลุกมากกว่าเดิม จริงอยู่ว่าครอบครัวเขามีอิทธิพลพอสมควรแต่เมื่อเทียบกับบ้านพี่ลีก็อาจจะเรียกได้ว่าคนละเรื่อง อย่างพี่นี้พี่ชายของพี่ลีก็คือเป็นคนที่น่ากลัวมากๆการที่มี connection เยอะแยะเต็มไปหมดนั้นเป็นสิ่งสำคัญในวงการแบบนี้จริงๆพอถึงเวลาที่จะต้องเอื้อประโยชน์กันมันก็ช่วยได้เยอะ สงสัยหลังจากนี้เขาต้องเรียนรู้อะไรพวกนี้จากพ่อให้เยอะกว่านี้ เพื่อในอนาคตมีอะไรฉุกเฉินที่ต้องจัดการเองจะได้ทำได้ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะภู นิมิตเอ่ยถาม ทำหน้าเหมือนกับกลัว ก็กลัวพี่นี้อยู่นะครับ ถ้ากลัวก็อย่าทำลี้เสียใจ ใบหน้าคมพยักหน้ารับทันที ภูจะไม่ทำให้พี่ลี้เสียใจครับ ภูให้สัญญาต่อหน้าคุณแม่กับพี่นี้ได้เลย ภูจะดูแลพี่ลี้ให้ดีที่สุด
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานล่ะ แม่อยากจัดงานใหญ่แล้วนะ
ลีท้องโยแบบนี้ก็คงไม่ได้แต่งเร็วๆนี้ไหมล่ะครับแม่ เป็นลิขิตที่เอ่ยขึ้นมาพลางลูบท้องตัวเองเบาๆ อีกอย่างถึงลิคิดจะเรียกสินสอดแบบเอาให้ภูหมดตัวแต่ลิก็อยากให้มันเป็นงานเล็กๆไม่ได้เอิกกระเริก
ไม่ได้หรอก ลูกชายจะแต่งงานทั้งทีมันก็ต้องให้สมน้ำสมเนื้อ
คุณแม่ขัดขึ้นมาทันที
เราน่ะแค่เตรียมตัวก็พอ ส่วนเรื่องเตรียมงานเป็นของผู้ใหญ่
แม่เนี่ยจริงๆเลย ภูแล้วแต่คุณแม่เลยครับ อะไรที่คุณแม่ว่าดีภูก็ว่าดี ลิขิตมองค้อนคนพูดทันที ไม่ทันไรก็ประจบแม่พี่แล้วเหรอ ประจบมาตลอดเลยเธอ ไม่ใช่แค่ตอนนี้ ภูริว่าพลางยิ้มแฉ่ง ไว้ถ้าเรื่องทุกอย่างจบลงด้วยดี เดี๋ยวภูจะให้พ่อกับแม่มาคุยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เราพูดกันเอาไว้แต่ปากเปล่า
ได้สิ วันไหนก็นัดเข้ามาอีกทีนะ
คนเป็นแม่ตอบรับอย่างยินดี
แล้วนี่รีบไปไหนกันมะ อยู่กินข้าวกับแม่ก่อนสิ แม่คิดถึงลิ ลิไม่ได้กลับบ้านตั้งพักหนึ่ง วันนี้ก็ค้างกันที่นี่ไปเลยสิ ถ้าไม่ติดธุระอะไร
เอาไงภู ลิขิตถามความสมัครใจของว่าที่คุณพ่อซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือตกลง พวกเขาพากันย้ายมานั่งกินข้าวพลางพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยเปื่อย ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงเรื่องสุขภาพของว่าที่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เข้าสู่ไตรมาสที่สอง ภูริชอบบรรยากาศของครอบครัวคนเป็นพี่มาก เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และความช่างขี้แกล้งของบ้านนี้ เห็นแบบนี้แล้วรู้เลยว่าพี่ลิติดนิสัยขี้แกล้งมาจากใคร เหมือนกับว่ามันถูกส่งผ่านทาง ดี เอ็น เอ ยังไงอย่างนั้นเลย แล้วถ้าน้องวุ้นออกมาจะติดนิสัยแบบนี้ไปด้วยไหมเนอะ แกล้งใครก็ได้แต่อย่าแกล้งพ่อก็พอ ใช้เวลากินข้าวสักพักใหญ่ ก่อนจะแยกย้ายไปใช้เวลาส่วนตัวของตัวเอง พี่ลิพาเขาขึ้นไปยังห้องนอนของตัวเอง เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่ได้ขึ้นมาบนนี้ บ้านของพี่ลิบ่อยครั้งที่เข้ามาเพื่อพบครอบครัวอีกฝ่าย แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นห้องนอนส่วนตัวเลยสักครั้ง ดวงตาสีดำสนิทมองสำรวจไปรอบๆห้อง ถึงพี่ลิจะไม่ค่อยได้กลับมานอนบ้าน แต่ภายในนี้ก็ยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องพี่มีอะไร ทำไมถึงมองขนาดนั้น ตื่นเต้น ไม่เคยได้เห็น เวอร์ มันก็ไม่ต่างจากที่คอนโดมะ ต่างสิ ที่นี่มันเป็นห้องที่พี่ลิเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอ มันไม่เหมือนคอนโดสักหน่อย เขาแย้งก่อนก็มองรูปพี่ลิในสมัยที่ยังใส่ชุดนักเรียนม.ปลาย ดูสิ คอนโดไม่มีพี่ลิใส่ชุดม.ปลายเนอะ ชอบเหรอ ตอนไหนก็ชอบทั้งนั้น ตอบกลับทันทีก่อนเดินมานั่งลงข้างเจ้าตัว ถ้าสมมุติว่าภูได้เจอพี่ลิตั้งแต่มัธยมมันจะเป็นยังไงนะ พี่น่าจะไม่ชอบภูนะ ทำไมเป็นงั้นเนอะ เพราะพี่น่าจะอยู่ม.ปลาย ส่วนภูเป็นเด็กม.ต้น หัวโปก คนฟังหน้ามุ่ยทันที รู้ได้ไงว่าหัวโปก พูดจาไปเรื่อยนะ รู้สึกได้ อีกอย่างพี่มีคติไม่ยุ่งกับเด็ก หมายถึงพี่ในสมัยก่อนนะ คนเป็นพี่ขยับไปนั่งพิงที่หัวเตียงเพราะรู้สึกปวดหลัง เมื่อก่อนพี่ชอบคนโตกว่า สเปคพี่เป็นแบบนั้น แล้วตอนนี้ที่ตัวเองโตแล้วก็เลยชอบเด็กเหรอ มือเรียวบีบนวดเท้าให้อีกฝ่าย งั้นแปลว่าภูในตอนนี้ถือว่าโชคดีแล้วใช่ไหม แล้วคิดว่าตัวเองโชคดีไหมล่ะ คิดว่าโชคดีทุกวันเลยครับ คำพูดธรรมดาธรรมดาที่เรียกรอยยิ้มกว้างว่าที่คุณแม่ไม่ได้ทำให้ภูริเผลอยิ้มตามไปด้วยแต่มันจริงตามนั้นตั้งแต่ที่ได้เจอพี่ลีไม่มีวันไหนที่เขารู้สึกว่ามันแย่เลย หรือถ้าจะแย่ก็เพราะตัวเองงี่เง่าไปเองก็เท่านั้น คิดแบบนี้แล้วรู้ตัวเลยว่ารักอีกฝ่ายมากแค่ไหนเมื่อก่อนอาจจะมีบ้างที่ชอบคิดน้อยใจไปต่างๆนานาก็นะความสัมพันธ์ที่มีระหว่างกันมันไม่ชัดเจน มันก็ไม่แปลกที่จะเป็นแบบนั้น แต่ในตอนนี้ไม่มีอะไรหวั่นใจแล้ว ถึงพี่ลิจะไม่พูดแต่การกระทำมันก็ชัดเจนแล้วว่ารักกัน พี่ชอบเวลาภูปากหวานนะ อยากจูบไหมครับ อยากทำมากกว่าจูบอีกนะ คนพูดยกยิ้มพลางใช้ปลายเท้าไล้เบาๆที่ต้นขา ทำมากกว่าจูบได้ไหม พี่ลิคนลามก คนลามกที่ว่าทำหน้ามุ่ยทันที ภูไม่เข้าใจพี่ เข้าใจสิครับ ไม่มีใครเข้าใจพี่ลีได้ดีเท่าภูแล้ว เอ่ยบอกก็จะขยับเข้าไปกดจูบลงมาด้วยฝีปากของคนพี่เบาๆแต่อาบน้ำก่อนไหมครับ ไม่สิ พี่ลีต้องนั่งย่อยก่อน พี่ถามหมอแล้ว มันทำได้แต่ต้องเบาๆภูรู้ว่ามันทำได้ แต่ภูกลัวพี่ลีห้ามใจไม่ไหว อยากทำแรงๆ ภูก็ต้องยั้งตัวเองสิถ้างั้น ดื้อจริงๆเลย ดื้อแล้วไงต่อ ดื้อแล้วก็ตามใจอยู่ดี กดจูบลงไปอีกรอบ แต่เพียงแค่ครั้งนี้สัมผัสหนักหน่วงมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว เสียงจูบดังจูบจ้าบตามอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ระยะที่ผ่านมาถึงจะไม่ได้มีอะไรกันเลยแต่การ skinship การจูบหรือการกอดพวกเขายังคงทำมันเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องบนเตียงนั้นได้รับการปรึกษาจากคุณหมอแล้วว่าทำได้แต่ต้องระมัดระวังค่อนข้างมาก อีกอย่างที่หมอบอกคือสาเหตุความเครียดหลายๆอย่างที่สะสมของพี่ลิ อาจเป็นเพราะไม่ได้ปลดปล่อยก็เป็นได้ มันเป็นปัจจัยที่สามารถเกิดขึ้นได้ทำนองนั้น ภูริละจูบออกก่อนเลื่อนมือไปหอมแก้มขาวฟอดใหญ่ นะ ขยำมันมือเลยนะ ก็มันสู้มือขนาดนี้ ก็ต้องโดนสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> ไปอาบน้ำกันครับ เดี๋ยวภูจะให้พี่ลิสู้จนสาแก่ใจเลย ตอนที่ยี่สิบ เรื่องอย่างว่า พี่ลิในเวลาปกติก็ลามกมากอยู่แล้วแต่พี่ลิในเวอร์ชั่นที่มีน้องวุ้นอยู่ในท้องก็รับมือยากเอาเรื่องเหมือนกัน ภูรินั่งมองคนที่นั่งบนพื้นด้วยใจเต้นแรง ใจหนึ่งก็แอบกังวล ส่วนอีกใจก็รู้สึกตื่นเต้นไปหมด มือเรียวของคนเป็นพี่อ่าอ่านต่อไม่ได้ละ <laughs> เอ็น ซี ก็ไปอ่านเอาเองนะทุกคน ไปแล้วข้ามดีกว่าครับ ไงล่ะคุณแม่ อย่าแกล้งพี่ พี่ลีดื้อเอง พี่เปล่า ดวงตาสีดำสนิทมองใบหน้าหวานของคนที่ตัวเองรักใคร่ด้วยความเอ็นดู กิจกรรมบนเตียงของเขาไม่ได้โลดโผนเหมือนอย่างที่เคยเป็น แน่ละร่างกายพี่ลีไม่เอื้อขนาดนั้นจะให้โลดโผนยังไงไหวแค่รอบเดียวแล้วเขายังโอเค ไม่ได้เหนื่อยจนทนไม่ไหวนี่ก็สุดยอดมากแล้ว หลังจากเซ็กส์ที่แสนละมุนละม่อมก็ต้องเป็นฝ่ายภูริที่มาตามเช็ดเนื้อตัวทำความสะอาดให้ว่าที่คุณแม่ต่อ เรื่อง take care ดูแลมันเป็นที่เขาชอบอยู่แล้ว มีความสุขไหมครับ ภูริเอ่ยถามพลางลูบหัวคนเป็นพี่ไปด้วย ถึงมันไม่ได้เหมือนทุกที แต่พี่ลิโอเคกับมันใช่ไหม พี่โอเคนะ อย่างน้อยมันก็ระบายความอัดอั้นได้บ้าง พี่รู้ว่าภูเองก็กังวลตลอดในตอนที่ทำกัน แต่เห็นไหมล่ะ พี่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ขอโทษนะครับที่ขี้กังวล ขนาดกังวลก็ยังได้ขนาดนั้น จะมาว่าแต่พี่ลามกได้ไง ภูซึมซับมาจากพี่ลีนั่นล่ะ เดี๋ยวจะโดนนะ เนี่ย ลูกถีบท้องพี่ไปด้วยเลยเมื่อกี้ มือเรียวกุมหน้าท้องตัวเอง ลูกน่าจะประท้วงภูนะ พี่ว่าต้องใช่แน่ๆเลย หรือไม่ลูกอาจจะเข้าข้างภูก็ได้นะครับ ที่ถีบท้องพี่ลีก็เพราะว่าจะบอกให้เลิกเถียงภูได้แล้วไง คิดแล้วเศร้าจัง พี่อุ้มท้องมาตั้งหลายเดือน แต่น้องวุ้นจะเป็นลูกพ่อจริงๆเหรอ พี่ลิเนี่ยนะ ภูริก้มลงจูบขมับของคนพี่ ก่อนจะเอาผ้าและกะละมังไปเก็บ หลังจากจัดการอะไรเรียบร้อยแล้ว ร่างสูงก็เดินมาทิ้งตัวลงนอนข้างๆว่าที่คุณแม่ ภูริรั้งอีกฝ่ายมาก่อนเอาไว้ มือลูบหลังเบาๆเหมือนต้องการปลอบประโลม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนเป็นพี่นับวันก็ยิ่งมากขึ้น มันโหยหาไปหมด แต่ละวันที่ได้ตื่นมาเจอพี่ลี่อยู่ในอ้อมกอดมันคือความสุขที่ต้องการมาโดยตลอดจริงๆ ถึงแม้ว่าคนพี่จะติดชอบแกล้งเขาไปสักหน่อย แต่ทุกอย่างมันก็คือความรักของเจ้าตัวแหละนะ เขาเนี่ยเหมือนเกิดมาเพื่อเป็นทาสรักพี่ลิเลย มองหน้าพี่แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่เลิก ทำไมหึ มันฟินมากเลยดิ คนฟังหลุดขำออกมาทันที ก็ฟินอยู่นะครับ ไว้รอจัดหนักอีกทีหลังพี่ลิคลอดเด้อ โห กว่าจะคลอดก็อีกตั้งหลายเดือน พี่เหี่ยวเฉาพอดี อย่าดื้อได้ไหมครับ พี่ล้อเล่นนะ ว่าพลางขยับเข้าซุกกับอกของคนเป็นน้อง ข้าโทษพี่เอาไว้เยอะๆ ถึงเวลาก็เอาคืนด้วยนะ ได้สิครับ หลังจากนี้ภูจะดูแลพี่ลีให้ดี น้องวุ้นจะได้เกิดมาแข็งแรง ภูทำได้อยู่แล้ว พี่ลีเอ่ยพร้อมกับเงยหน้าจูบคางของคนน้อง ฝันดีนะครับคุณพ่อ น้องวุ้นฝากบอกเนี่ย ฝันดีคุณแม่กับน้องวุ้นด้วยนะครับ อืม ตอนที่ยี่สิบเอ็ด อิสระอย่างสมบูรณ์ รับทราบครับพี่ลี ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงภูจะพูดยังไงแต่พี่ก็ห่วงอยู่ดี ภูมากับเกอร์นะไม่ได้มาคนเดียวสักหน่อย ภูเนี่ยต้องห่วงพี่ พี่ลีอยู่บ้านคนเดียวเวลาจะเดินไปเข้าห้องน้ำต้องระวังด้วยล่ะ รู้แล้วคุณพ่อพี่ไม่เป็นไรหรอก งั้นเดี๋ยวเจอกันครับ มือเรียวกดวางสายจากคนพี่ หลังจากนั้นก็หยิบเอกสารสต็อกสินค้าล็อตใหม่มาดู ตอนนี้เขาอยู่ที่โกดังเก็บของมีสต็อกสินค้ามาส่งใหม่จากโรงงานก็เลยต้องมาเช็คเอง จากอุบัติเหตุรถคว่ำก็ผ่านไปสองเดือนกว่าแล้วนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ไล่จากการศัตรูแบบสาแก่ใจถึงจะไม่ง่ายนักแต่เรียกได้ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น ตอนนี้ในสนามแข่งรถเถื่อนของไอถูกปิดชั่วคราวความจริงมันยังไม่มีกำหนดกลับมาเปิดที่สำคัญคือเรื่องผิดกฎหมายหลายๆอย่างก็ถูกเปิดโปงออกมา สมน้ำหน้า ไอกลายเป็นผู้ต้องหาที่ตอนนี้กำลังหลบหนีไม่สามารถตามตัวเจอได้ เขาไม่แน่ใจว่ามันหนีออกนอกประเทศไปหรือเปล่าแต่คิดๆดูแล้วพ่อมันก็เส้นใหญ่ที่มีทีมทนายที่เก่งเอาเรื่อง ทั้งๆที่เป็นแบล็คน่าจะรู้เรื่องผิดกฎหมายที่ไอทำหลายเรื่อง แต่ผลการสอบสวนออกมากลับกลายเป็นว่าครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆความผิดตกอยู่ที่ไอเต็มๆความจริงไม่ว่าผลจะออกมายังไงคนผิดได้รับโทษมันก็โอเค โอเคไหมมึง ก็มองเอกสารในมือ กูแกะของดูแล้วนะ ตรงตามมาตรฐาน แต่ถ้ามีอันไหนที่ต้องเคลมจากโรงงานเดี๋ยวค่อยไล่เช็คอีกที อืม ว่าแต่วันนี้มึงได้นัดดูเอาไว้ไหม นัดนะ วันนี้มีแข่งดริฟต์น้องบอกอยากดู นี่ละเขาถึงบอกว่าคนเราจะผูกพันกันมากขึ้นก็ในตอนที่เจ็บป่วยนะ ก็ได้ยินแบบนั้นก็มุ่ยหน้าทันที แต่กูก็ไม่อยากเจ็บป่วยหรือให้บูเจ็บป่วยนะแค่รถชนครั้งนั้นกว่าจะหายเจ็บก็ตั้งนานน่ะ ก็จริงของมึง หัวกูที่แตกไม่เป็นรอยแผลเป็นเลย เห็นแล้วหงุดหงิดสัตว์ กูกะว่าจะไปเลเซอร์ลบรอยอยู่ ภูริบ่นพลางนึกถึงเหตุการณ์วันนั้น เออมึง มึงคิดว่าตอนนี้ไอไอมันไปอยู่ไหนวะ มึงคิดว่าไง กูว่านะถ้ามันไม่หนีออกนอกประเทศไปแล้วมันก็คงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่วะ แต่คิดคงไม่กล้ามายุ่งกับพวกเราอีกมะ หรือมึงคิดว่าไง กูไม่แน่ใจ แปลว่ามึงคิดว่ามันอาจจะลอบกัดมึงอีกเหรอ อืม เจ้าตัวรับคำเพื่อนสนิทพลางนึกถึงนิสัยกัดไม่ปล่อยของไอที่พี่ลีเล่าให้ฟัง พี่ลีเคยบอกกูว่าคนอย่างมัน ถ้ากัดใครแล้วก็กัดไม่ปล่อยเพราะงั้นกูก็เลยไม่มั่นใจว่าจะรามือจริงไหม ตราบใดที่ยังจับมันไม่ได้หรือยืนยันที่อยู่มัน ก็ไม่น่าไว้ใจนะ แต่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรไหมวะ เออ กูเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก ห่วงแต่พี่ลิเนี่ย ท้องแก่ขึ้นทุกวันแล้วด้วย อีกเดือนกว่าๆพี่ลิก็คลอดแล้วดิ แล้วนี่มึงตั้งชื่อลูกยังวะ ยังเลย กูกับพี่ลิเรียกเขาว่าน้องวุ้นน่ะ เรื่องชื่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เข้าสู่ไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์แล้ว หน้าท้องของพิลิเรียกได้ว่าป่องกลมเป็นลูกบอลเลย ครั้งล่าสุดที่ตรวจสุขภาพ คุณหมอบอกว่าแข็งแรงดี ทั้งแม่และลูก รอบนี้อัลตราซาวด์และได้รู้เพศแล้ว เบบีวุ้นที่อยู่ในท้องเป็นเด็กผู้หญิง แค่คิดว่าตัวเองกำลังจะมีลูกสาวก็รู้สึกอยากไว้หนวดรอเลยตั้งแต่วันนี้ ลูกของเขาต้องเกิดมาหน้าตาน่ารักได้แม่มากด้วยนะ พวกผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านที่รู้ว่าหลานเป็นเพศอะไรก็บ้าเห่อกันใหญ่ ซื้อของมาเตรียมเอาไว้ให้เต็มไปหมด แผนที่คิดเอาไว้หลังพี่ลิคลอด หรือเราจะย้ายไปอยู่ในบ้านของพี่ลิก่อน อันนี้เป็นความต้องการของคุณแม่พี่ลิ ท่านบอกว่าจะช่วยเลี้ยงหลานเอง ซึ่งพ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้ขัดอะไร เมื่อช่วงเดือนก่อนภูริพาครอบครัวไปทานข้าวกับบ้านพี่ลิแล้วเรียบร้อย คุยเรื่องงานแต่งงานและอื่นๆที่จะเกิดขึ้นหลังคลอด แน่นอนว่ามันเป็นการพูดคุยของผู้ใหญ่จริงๆ เพราะเขากับพี่ลิแย้งอะไรไม่ได้เลย ทำได้แต่มองหน้ากันแล้วถอนหายใจเงียบๆเท่านั้นเอง เออภู มึงจะแวะเข้าออฟฟิศไหม แวะเนอะ กูน่าจะไปเอาเอกสารเนอะ เอองั้นมึงเอาของที่จะไว้ไลฟ์ไปเลยก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องขนหลายที ได้ดิ ขนได้เลย ร่างสูงรับคำก่อนเดินไปขยับรถของตัวเองให้เข้ามาจอดด้านหน้าโกดังแทน ในขณะที่เกอร์ก็ให้ลูกน้องช่วยกันขนของขึ้นท้ายรถ เรียบร้อยมึง เออ เจอกันพรุ่งนี้สิบโมงนะ โอเค สิ้นเสียงรับคำจากเพื่อนรักภูริก็ขับรถออกมาจากโกดังทันที เดี๋ยวถ้าเอาของไปไว้ที่ออฟฟิศเสร็จเรียบร้อย เขาน่าจะแวะไปซื้อผลไม้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตให้พิลีสักหน่อย พักหลังมานี้อีกฝ่ายอยากกินแต่ผลไม้ เขาพยายามควบคุมไม่ให้คนพี่กินเยอะจนเกินไปเพราะกลัวเรื่องเบาหวาน ยังดีว่าเจ้าตัวยอมฟังกัน ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่เมื่อเทียบกับช่วงแรก ยิ่งท้องแก่แบบนั้นแล้วก็ต้องยิ่งระวังมากขึ้นทั้งการกินและการใช้ชีวิต อดทนอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้เจอน้องวุ้นแล้ว ตื่นเต้นทุกวัน อยากรู้ว่าลูกหน้าตาเหมือนใคร รถของภูริโดนรถของใครบางคนเบียดเข้าอย่างแรงจนมันเสียหลักลงข้างทาง ร่างสูงที่นั่งอยู่บนเบาะคนขับยกมือขึ้นกุมหัวตัวเองที่กระแทกกับกระจกกระทันหัน ด้วยความมึนเขาพยายามตั้งสติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มองกระจกหลังก็พบกับรถของคู่กรณีที่จอดอยู่ไม่ได้ไกลมาก สีข้างที่มีรอยครูดนั่นบ่งบอกว่ารถคันนั้นเบียดเขาจริงๆ เห็นแบบนี้คิดได้เลยว่าคงตั้งใจให้เกิดอุบัติเหตุแน่ๆ เป็นบ้าอะไรของมัน มือเรียวปลดเบลต์ก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออกหาเกอร์ทันที แต่ไม่ทันที่เพื่อนจะรับสายเสียงกระจกรถที่แตกเพราะโดนของแข็งตีก็ดังขึ้น ภูริหันมองก็พบว่าเป็นไอที่ในมือถือไม้เบสบอลอยู่ มันกำลังใช้ไม้ตีตามกระจกรถของเขาให้แตก ไอ้เกอร์ กูเจอไอ มึงว่าไงนะ แจ้งตำรวจหน่อย ถนนสายสองเส้นเลียบโกดังเรา รถกูถูกชนตกอยู่ข้างทาง ไอ้เชี่ยผู้ เสียงของไอที่แสดงชัดว่าโมโหมากดังขึ้น มึงทำกูไว้เจ็บแสบมากเลยนะ อย่าคิดว่าวันนี้มึงจะรอดเลย ภูริอาศัยจังหวะที่ไอเผลอเปิดประตูรถเต็มแรงและกระแทกอีกฝ่ายจนล้มลงไป จากนั้นก็ปิดประตูแล้วย้ายมาฝั่งที่นั่งข้างคนขับแทน เขาเปิดคอนโซลหน้ารถเพื่อควานหาสเปรย์พริกไทยที่ซื้อติดเอาไว้ก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูลงฝั่งตรงข้ามกับไอ มึงนี่มันเชี่ยจริงๆเลยนะไอไอ เวลาแบบนี้ควรหนีหัวซุกหัวซุนนะ ไม่ใช่ทำตัวโง่แบบนี้ ปากดีแบบมึงกูจะเอาให้ตายก่อนเลย ไม้เบสบอลถูกชี้มาทางเขา มึงอย่าคิดเลยว่าจะได้กลับไปเห็นหน้าลิ มึงต่างหากที่จะไม่มีทางได้เจอหน้าพี่ลิ ภูริหลบวิถีกระสุนปืนที่ถูกยิงมาได้อย่างฉิวเฉียด ไออาศัยจังหวะที่เขาเสียหลักหลบกระสุนปีนข้ามรถมาเพื่อเผชิญหน้าในฝั่งเดียวกัน ไม้เบสบอลในมือฟาดเข้ายังแขนที่ยกขึ้นตั้งรับความเจ็บจากการโดนตีทำให้เขาต้องกัดฟันข่มความเจ็บ ไอยังคงตีกระหน่ำ ส่วนคนเจ็บได้แต่รอจังหวะเพื่อสวนกลับ ขายาวถีบเข้าที่หน้าท้องของอีกฝ่ายจนหงายหลังออกไป เชี่ยเอ้ยมึงนี่แม่ง ภูริที่เห็นปืนตกอยู่กับพื้นก็รีบเตะให้มันกระเด็นออกไปอีกที ซึ่งมันเป็นตอนเดียวกับที่ไอยกไม้เบสบอลตีลงมากลางหลัง เก่งนักเหรอมึง ไอเดินเข้ามาใกล้พลางย่อตัวและจิกหัวภูริให้เชิดหน้าขึ้นมา มึงคิดเหรอว่าคนอย่างมึงจะชนะกูได้ คนอย่างกูก็ไม่เคยแพ้ใครหรอก ภูริกัดฟันก่อนหยิบสเปรย์พริกไทยในกระเป๋ากางเกงออกมา ยิ่งเป็นพวกหมาลอบกัดแบบมึงแล้วด้วย ไอล้มไปดิ้นทุรนทุรายเพราะโดนสเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้า ร่างสูงพยายามตั้งหลักลุกขึ้นยืน ดวงตาสีน้ำสนิทเห็นศัตรูคู่แค้นที่กำลังทรมานก็จัดการกระทืบซ้ำทันที ไม่ใช่แค่มันน็อกที่รอวันนี้อยู่ เขาเองก็รอวันนี้มานานเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่เจอหน้าครั้งแรก อยากจะซัดมันตั้งแต่วันนั้นแต่ยังไม่มีโอกาสสักที และที่ผ่านมาก็มีแต่มันที่เป็นฝั่งลอบทำร้ายกันมาโดยตลอดเพราะงั้นวันนี้นี่แหละวันเอาคืนของแท้ คนเลวๆอย่างมึงได้เน่าตายในคุกเนอะ โอ้ย กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ ใครจะไม่ปล่อยใครกันแน่ ไอ้ควาย ร่างสูงขยับไปพิงรถของตัวเองเอาไว้เพราะรู้สึกเจ็บตามบาดแผลบนเนื้อตัวเขานอกจากโดนไม้เบสบอลตีแล้วยังมีรอยแผลจากการถูกเศษกระจกบาดไม่น้อย กูจะบอกอะไรเพื่อสงเคราะห์มึงสักอย่างนะไอ้ไอ พี่ลีนะเป็นของกูเป็นแม่ของลูกกู อีกเดือนกว่าๆเขาก็จะคลอดแล้ว ไม่มีทาง <coughs> มึงพูดเชี่ยอะไรออกมา พูดความจริงไง แค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ กูละสมน้ำหน้ามึงจริงๆเลย ยิ้มย้อคนเจ็บตรงหน้า มึงโง่เองที่ทำให้เขาเสียใจ ชีวิตของพี่ลิหลังจากนี้นะ มึงอย่าหวังเลยว่าจะทำอะไรเขาได้อีก เขาเป็นอิสระจากมึงอย่างสมบูรณ์แล้วไอ้โง่ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ ยี่สิบ ก็เป็น เอ็น ซี อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะนิยายเรื่องนี้หมดแล้ว จบแบบนี้แหละ น่าจะใช่ มันไม่มีต่อแล้วอะ จบแบบละครไทยของแท้เลยเนี่ย <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียนชาลีอิสอิสด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด